ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่4พฤศจิกายนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพร้อมทวงคืนยึดคืนปราสาทต,ตาควายครับทบเอาหุนเซนนั้นคลั่งถอนอาวุธแต่ยังไม่ยอมถอนกําลังอย่างตึงกําลังอย่างต่อเนื่องและก็ยังมีรายงานล่าสุดออกมาครับขมิกระอักกับความจริงเป็นปุ๋ยเกลื่อนตากว่า6000คนซึ่งรายงานนี้เป็นรายงานจากทางฝั่งขอขมิเองครับเปิดเผยออกมาล่าสุดนั้นเพื่อนร่วมรบหายไปกว่า6 0 0 0คน เลยทีเดียวและมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องนึงครับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้ขเมียนก็รู้สึกว่าจะหายเงียบเป็นปกติโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากับพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วกันก่อน ตอนนี้ครับรายงานล่าสุดนั้นสถนนการณ์ก็ถือว่ายังปกติอยู่ไม่มีการพบฐานกัมพูชานั้นมายืนสอดแนมถ่ายรูปฝั่งไทยเราซึ่งกองกําลังบุรพาเองครับมีการใช้โดนสํารวจชายแดนไม่เหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ของกัมพูชานั้นประจําจุดอยู่บริเวณเพลิงพักเช่นเดิม ก็เป็นเพื่อนพักสีฟ้านั่นหละครับที่ขมรนก็ยังประจําจุดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะหมู่บ้านตรงข้ามกับบ้านหนองยาแก้วและก็บ้านหนองจานพะว่าบรรยากาศโดยทั่วไปครับเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยไม่พบการเคลื่อนไหวหรือว่าการรวมตัวกันของมวลชนกัมบพบูชาตแต่อย่างใดเหมือนก่อนหน้านี้แล้วประกอบกับชาวขมรนเองครับยังคงดําเนินการดําเนินชีวิตตามปกติเลยนะมีการเข้ามีการออกทํากิจวัตรประจําวันเหมือนเดิมซึ่งตอนนี้ฝั่งไทยเราเนี่ยเก็บกู้ทุนระเบิดแล้วก็ติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด พร้อมกับมีรายงานความเคลื่อนไหวที่อาจส่งผลต่อสถานการณ์ความมั่นคงด้วยก็เรียกว่าไว้วางใจไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าจะสงบก็ตามแต่ขมิมนทาได้ทุกอย่างโดยเฉพาะในบ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วนั้นตอนนี้ความผิดปกติยังไม่มีนะครับและก็อะไรที่จะสร้างความตึงเครียดเนี่ยก็ยังไม่เห็นเลยแต่ว่าเท่าที่ทราบมาครับก็จะมีการเร่งสํารวจปักหมุดชั่วคราวบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วในวันที่17พฤศจิกายนนี้มาดูกันว่าขมิมนจะให้ความร่วมมือกับไทยเราหรือเปล่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดขมิมนให้ความร่วมมือแต่ก็คงเป็นไปได้ยากนะ นขนาดเก็บกู้ทุนระเบิดขเมยนยังไม่มาทํากับเราเลยจะมาเพียงแค่ถ่ายรูปมันก็เกินไปมากนะครับไม่มีการมาเก็บกู้ร่วมกันเนี่ยอันนี้เราก็ต้องยอมไม่ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดขเมนไม่ทาตามเดี๋ยวคงต้องรอบเดตแบบเป้งๆแบบใหญ่ๆใ,ในวันที่17พฤศจิกายน,นครับพอเราจัดทําหลักหมุดเขียนินช่วคราวขเมนจะมีการประท้วงมีการชุมนุมไหมก็เดี๋ยวรอชมกันแต่ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เราต้องพูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้กับกรณีปราสาทตาควาย โอ้โหรายงานนี้เป็นเรื่องราวที่มีทั้งจากฝั่งไทยและก็มีทั้งจากฝั่งเขมรครับที่เราก็เตรียมตัวทวงคืนยึดคืนภรัตา์ามควยายเหมือนกันซึ่งก็เป็นรองไม่รับป้าที่2เองครับอย่างพลตีนะัสศีอิน ที่ดองมาเปิดใจว่าภาษาตาควายนั้นต้องกลับมาเป็นของไทยเราไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามซึ่งเราเองก็จะไม่ยอมอีกต่อไปครับขึ้นอยู่กับที่ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้นมันต้องเป็นของไทยเราโดยก็มีการพูดถึงภาษาตาควายอยู่ช่วงหนึ่งครับบอกว่าในกรณีที่พลตินส,สีอินนั้นพูดคุยกับกัมบ,บูชาเนี่ยขมรก็จะรู้สึกเกรงใจนะครับเป็นเพราะรู้ว่าถ้าเกิดคุยแล้วไม่ทําตามข้อตกลงสวยแน่นอน ซึ่งอดีตพลตีนัดเองครับก็เป็นผู้บัญชาการทหารพลาดจัดการมาไม่รู้กี่ศพซึ่งขเมรก็คิดว่าจะใจดีเหมือนคนเก่าๆนะครับที่ผ่านมาสุดท้ายก็ะทะกันจริงเสียชีวิตจริงและก็เราส่งศพจริงอาทิตย์เดียวขเมรก็เงียบไปเลยอันนี้เป็นคําพูดของพลตีนัดศีอินนะครับแล้วตอนนี้ก็กยังกล่าวเพิ่มเติมว่าปัจจุบันนั้นระหว่างการเจรจาก,กันยืนยันชัดเจนว่าทาสมัยนี้ไม่เหมือนกับสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันกินเหล้าด้วยกันมีอะไรก็อยู่ยวๆกันได้แต่ว่าปัจจุุบบััันนนนน้้นแคนนค่่เเหห็็าาารกกกไมมอยยข แล้วยิ่งมีประเด็นแบบนี้เองครับคุยกันแล้วก็ไม่จบเราได้มีการยื่ดคำขาดไปนะครับถ้าเกิดไม่ทําตามข้อตกลงเนี่ยก็มีเรื่องกันได้เลยส่วนคําถามที่คุณผู้ชมน่าจะอยากรู้อยากทราบกันมากที่สุดครับในเรื่องของภาษาตาควายว่าเราจะได้คืนไหมกับ ตกลงกันมาซึ่งเรื่องนี้ครับพลติน่าสีเอ็นก็มีการกล่าวว่าตรงปราสาทต,ตาควายนั้นภูมิประเทศเนี่ยเ,เราค่อนข้างเสียเปรียบเยอะเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปตีปราสาทต,ตาควายคืนฐานของเราก็จะอาจเสียชีวิตเป็นร้อยก็ได้ตอนนี้ถามว่าเราเสียการควบคุมไหมเราเสียการควบคุมนะครับแต่ว่าเราไม่ได้สูญเสียปราสาทต,ตาควายอันนี้เป็นสิ่งที่พลติน่าสีเอ็นพูดออกมานะครับเรายังไม่เสียปราสาทต,ตาควาย เพียงแต่ว่าเราเสียการควบคุมไว้อยู่ซึ่งวิธีการเอาคืนครับมันจะมีอยู่2วิธีวิธีแรกก็คือตีคืนมาเลยส่วนวิธีที่2เองก็อาจจะช้าหน่อยอย่างเช่นการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีไรเดอร์เพื่อใช้ในการพิสูจน์พื้นที่นะครับทั้งบริเวณบ้านหนองจานเอยบ้านหนองยาแก้วเอยเมื่อเสร็จสิ้นปั๊บเนี่ยเ,เราก็จะดําเนินการในส่วนที่เร่งด่วนก่อนนี่คือคํานิยามของพลตีนัสสีอินทร์ไม่รับปิศที่สองครับที่ บอกว่าเรายังไม่เสียตาควายเพียงแต่เราควบคุมไม่ได้แค่นั้นเองแล้วก็ยังมั่นใจว่าถึงอย่างไรแล้วเนี่ยภาษาตาควายก็จะกลับมาเป็นของเราอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตามอันนี้เป็นสิ่งที่รองม่รับพระที่2ครับกล่าวออกมากับเรื่องของภาษาตาควายถามว่าตอนนี้โอกาสมันยากไหมก็ Go. คตอคขัางยากนะครับยากมากถ้าเกิดว่าเรายังไม่ตีคืนโอกาสที่เราจะได้กลับคืนมาผมคิดว่า10ปีต้องมีนะถ้าเกิดยังไม่มีการประทะก,กัน10ปีอาจจะยังไม่ได้กลับคืนมาด้วยซ้ำขมินเองก็ไม่ยอมแน่นอนนะครับดูจากสิ่งที่เขากระทาแล้วเนี่ยมันมีดั้งภาพแล้วก็คลิปออกมาครับทางกบ,บูชานั้นได้มีการเผยแพร,แร่คลิปวิดีโอ บริเวณปราสาทตาควายนะครับพร้อมกับมีข้อความยอะเย้ยไทยเราว่าตอนนี้ขมินก็สามารถควบคุมพื้นที่ปราสาทตาควายได้ทั้งหมดโดยที่ไม่มีด่านไทยอยู่ในพื้นที่เลยแล้วก็มีการอ้างว่าตอนนี้ยึดครองได้ตั้งแต่วันที่24กรกฎาคมเลยที่ผ่านมาซึ่งปราสาทตาควายเองครับได้รับความเสียหายเพียงแค่น้อยนิดแล้วก็ยังมีภาพปรากฏออกมาด้วยครับว่ายังได้สร้างตาข่ายเพื่อดักสกัดโดนที่ยดบินเข้ามาเหนือพื้นที่ด้วย อ่ะอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทตาควายนะครับมีทั้งมุมมองของไทยเราและก็มุมมองจากฝั่งของเขมรตอนนี้รู้สึกว่าพี่น้องชาวไทยในสุรินครับจะทํากิจกรรมทวงคืนปราสาทตาควายนะ ในวันที่7พฤศจิกายนนี้นะครับจะมีการรวมตัวกันเพื่อแสดงเชิงสสญลักษณ์ว่าปราสาทต,ตาควายนั้นมันเป็นของไทยเราแต่ขมิญยึดไว้อยู่ก็ถือว่าย้อนแย้งเหมือนกันสิ่งที่เราทําได้ตอนนี้คงต้องยอมรับก่อนในช่วงนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้ปราสาทต,ตาควายคืนในเร็ววันเพราะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยขมิญก็ควบคุมตัวปราสาทเอาไว้ทั้งหมดส่วนฝ่ายไทยเราเนี่ยอยู่ห่างใกล้เคียงกันไปแค่30เมตรเท่านั้นแล้วก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าเรายังตรวจพบระเบิดพีเอเมนทูเนี่ย สองลูกในวันที่2พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับลักษณะาการวางก็วางตามเส้นทางลาะดตะเวนก่อนที่จะดึงฐาน6.7 7ประมาณ100เมตรคือโชคดีมากที่เราไม่เหยียบไปนะครับถ้าเกิดเหยียบไปผมเชื่อว่าเราก็มีความชอบรมนะในการที่จะประจันหน้ากับขมรอีกครั้งหนึ่งเพราะขะมรนนำมาวางเนี่ยเป็นเส้นทางลาะดตะเวนนะครับไม่ใช่เส้นทางที่อยู่ในเขตเด่นของขมรเลยและยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่พีคในพีครับก็คือล่าสุดคุณวัฒนานาน,านมผู้จะขาวอาวุโาาสาอาหารเอง มีการเปิดยอดขมเมนสูญเสียที่ผ่านมาครับในการสู้รบในห่วง5วันกลายเป็นโอ้โหยอดเนี่ยมันไม่ใช่2 0 0 0ไม่ใช่3 0 0 0ไม่ใช่4 0 0 0ไม่ใช่5000แต่ว่ายอดทั้งหมด6000คนด้วยกันที่ขมเมนนั้นเป็นปุ๋ยเกลือนป่าโอ้โหนี่ขนาดสูญเสียไป6 0 0ัคนย้ำอีกครั้งว่า6000คนคือมันเยอะมากนะครับมันเยอะแบบน่าจะเกือบตำบนหนึ่งได้เลยถ้าเทียบกับฝั่งไทยเราเนี่ยหกพันคนถือว่าเยอะจริงๆ แล้วผมเองก็มีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับท้าไม่เขมรสูญเสียถึง6 0 0 0คนแบบนี้แต่ว่ากําลังใจเขมรทหารเขมรเนี่ยไม่ได้มีการเสียใจแต่อย่างใดเลยนะครับมีเพียงแค่การถ่ายและก็ยังยั่วยุไทยเราไม่เลิกอะถ้าเกิดว่าเขาสูญเสียขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีผวาม,มันก็ต้องมีกลัวกันบ้างแต่นี่เขมรไม่กลัวไทยเราเลยก็เป็นเรื่องที่ประหลาดใจเหมือนกันครับเขมรสูญเสียเยอะขนาดนี้หรือว่าฮุนเซนนั้นจะมีการปิดข่าวหรือเปล่าก็คงต้องรอความกระจ่างอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่แน่น ทางโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการออกมาบอกแล้วนะครับว่าการทวงปาะาต,ตาควายนั้นต้องใช้วิธีเจราจาเท่านั้นสันติวิธีเราจะไปเปิดก่อนไม่ได้การใช้กําลังหรือว่าความรุนแรงเนี่ยมันทําไม่ได้เลยเพราะมันจบไปตั้งแต่วันหยุดยิงตั้งแต่28กรกฎาคมแล้วซึ่งยังรวมถึงพื้นที่อื่นๆครับที่ยังไม่มีกรอบเวลาเนี่ยก็คงยังใช้การเรื่องปักปันเขตแดน แล้วก็ให้คาเมนนั้นปฏิบัติตาม4ข้อตกลงเจ๊กอดอันนี้เป็นทางฝั่งรัฐบาลไทยเรานะครับที่ถแถลงออกมาแล้วว่าการเจ้าคืนประสาตาควายเราต้องใช้สันติวิธีเท่านั้นเราจะไปเปิดต่อไปรบต่อไม่ได้ก็หมายความว่า10ปีเป็นอย่างต่ําผมเชื่ออย่างนั้นนะครับคาเมนคงจะไม่ยอมง่ายๆเพราะล่าสุดยังมีรายงานเพิ่มเติมครับว่ามีการถอนอาวุธนะแต่ยังตึงกําลังอย่างต่อเนื่องการถอนอาวุธของคาเมนคือถอนจริงๆนะครับถอนจากจุดอื่นไปเติมเหนภูมิมะเขือ กับตาเมินทมซึ่งโดยเฉพาะอาวุธหนักอย่างเบียมยีเอเอยหรือว่ารถถังเออยเนี่ยถอนออกไปไม่ไกลประมาณ80-100ถึงกิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็มีการถอนอาวุธออกไปเพียงแค่สิของทั้งหมดของในพื้นที่คือสัดส่วนถือว่าน้อยมากนะครับโดยเฉพาะกําลังเนี่ยถอนอาวุธจริงแต่กําลังยังอยู่ยังตึงกําลังเข้มตึงกาลังแน่นอยู่ซึ่งความพื้หน้าบริเวณแนวชายแดนตอนนี้นะครับเราจะมีการเก็บกู้ทุนระเบิดเพิ่มเติมแต่ว่าตลอดการที่เราเก็บกู้เนี่ยก็ยังไม่พบฝ่ายขเขมรเข้ามาร่วมเก็บกู้ด้ดวย สถานการณ์ตอนนี้ความตึงเครียดแนายแดนเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มีเพิ่มเติมมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความตึงเครียดในเรื่องการเจรจารเนี่ยรู้สึกว่าเขมรนยังไม่ทําตามและเหมือนจะเล่นเกมอะไรซักอย่างหนึ่งเราก็คงตกเฝ้าระวังกันอยู่แบบนี้เพราะขมรถามว่าเขาถอนอาวุธหนักไป15%เนี่ยที่เหลือยังอยู่ไหนที่เหลือก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับยังเต็มอยู่ในฐานเลยซึ่งเราก็มีเดทไลน์มาให้เนี่ยประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนขมรนก็ต้องถอนอาวุธหนักออกไปให้หมดแต่กําลังนั้นยังคงอยู่นะครับแล้วก็ไปเตเเปเติมตามา มันโทมบ้างจุดที่มันมีความเสี่ยงสูงที่เขมรน,นั้นจะรักษาเอาไว้นะครับโดยเฉพาะตาควายเนี่ย ขเมนยังไงก็ไม่ยอมอย่างที่ผมบอกไปแหละยังไงก็เอาคืนมายากเหลือเกินโดยเฉพาะกาเจรจา,าเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับพูดคุยกับขมเมนไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอป,ปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบพ่ว่าครบจบในที่เดียวแต่หนึ่งสิ่งครับที่รู้สึกว่าเราจะสร้างแรงกระเพื่อม และก็สร้างความบอดอยากให้กับเขมรเยอะมากๆก็คือการปิดด่านของไทยเราตอนนี้อัปเดตล่าสุดออกมาครับกัมพูชาโอดครวนมากๆเพราะราคาข้าวนนตกต่ำซึ่งล่าสุดก็เป็นทางกระทรวงเกษตรของกัมพูชาครับที่ออกมาเรียกร้องให้บรรดาพ่อค้าคนกลางนั้นช่วยซื้อข้าวจากชาวเขมรในราคาที่เป็นธรรมมากยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้ ข้าวของขเขมรนั้นราคาตกต่ำครับขายก็ไม่ได้ถึงขั้นเททิ้งประชดประชันกันเลยเนื่องจากโดนกดเยอะมากนะครับจากแต่เดิมมัน10บาทเหลือ5บาทแบบนี้ขเขมรตายอย่างเฉียดเลยครับผลจากการปิดด่านสินค้าการเกษตรเอ,อ่ยหรือว่าอะไรต่างๆนานาเข้ามาไทยไม่ได้แล้วก็ออกไปไหนไม่ได้ด้วยนะครับให้ขเขมรกินอยู่แบบนั้นแหละนี่แหละครับสิ่งที่เราน่าจะกดดันได้มากที่สุดก็เป็นเรื่องของการเปิดด่านอย่าลืมว่า,ขาเขมรเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะได้เงินจากไทยเราก็ต้องทําตามข้อตกลงทุกอย่างจริงๆมุเนเซนก็น่าจะรู้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ในแนวชายแดนเนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมเราก็ต้องไม่เปิดดานเพื่อที่จะกดดันให้ได้มากที่สุดโดยสุดท้ายแล้วก็ต้องรอบเดดความ